แจ็คตั้งท่าไว้ก่อนตั้งท่าไว้ก่อน อ่าตั้งท่าไว้ กรอบกล้องเรา เกือบไปเลย มันไปเปลี่ยนใหม่เลย
นี่งองอเข่าไปครับ งอเข่าปุ๊บ
งอเข่าล็อกเข่า
เท้าเท้าเหยียบตรงข้อพับ ปลายเท้าเหยียบตรงข้อพับแล้วก็กระตัดนี้เลย
อ่า แล้วใครจะเอาท่าพิเศษก็ได้มีเขียดเขียดรัดหางด้วย
ใช้เท้าเหยียบ
ได้ยังตั้งท่าไว้
เหยียบใช้เท้าเหยียบก่อนนะ
อ่า
ใช้ปลายเท้าเหยียบข้อพับก่อนนะ
อ่าจับ
มันถึงจะเข้าง่ายนะ ใช้ปลายเท้าเหยียบข้อพับก่อน
ต้อง นอนนอนขยับ คนไข้ให้นอนมาด้านซ้ายหน่อยนะด้านขวาหน่อยด้านขวาหน่อย เอามือมือ มือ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 จับมือหน่อย โอเคไหมอ่า จับแบบข้าวต้มมัดอ่า เวลาปล่อยอย่าปล่อยเร็วนะเดี๋ยวหัวนอกพื้นนะ
นี่ก็จับ แขนนี้เลย โยก โยก
อาจัดท่าเสร็จหรือยัง อาเสร็จแล้วพร้อมนะ
สามเขย่าเขย่าหน่อยหนึ่ง สอง สามอันนี้ไม่ล็อกอ่ะ มันลุกต่ำ เอ็นลงไปเลยหนึ่ง สองสามอึ๊บเอ็นไปเลยเออโยกไปเลยโยกไปเลย อ่า ได้ ได้สุดเลย ได้ ได้ได้ได้
อาเปลี่ยนข้าง
อ่ะ เปลี่ยนข้างสลับข้าง
ขยับผู้ป่วยขับขยับมาทางด้านซ้ายมือ
งัดข้อกันเลยงัดข้อกันเลย อ่า
ข้อกันเหรอข้างนึงดึงไว้เหรอคะ
ได้ได้เดี๋ยวลุงลุงอันนี้ก็อันนี้
มันเหมือนจากกระดูกไอ้ข้างนอนหงายเลยอันเดียว แต่ว่าเปลี่ยนข้าง
หนึ่ง สองสามอึ๊บเลย เอ็นตัวไปเลยเออ เอ็นตัวไปเลย หาหมอหาหมอเที่ยง
อ่าท่าท่าต่อไปเอาเร็ว
ต่อไปครับ
ผู้ป่วยนอนตะแคง
นอนตะแคงอ่ะ
เป็นเลขสี่
ขาบนงอขาล่างตึง
ขาเหยียดล็อกหลังไว้ อ่า เสร็จแล้วเข่ากดสะโพกไว้ครับ ตรงสลักเพชรตรงนี้อ่า ก็เอาแขนอีกฝั่งหนึ่งมา
ไม่ไม่ข้างเข่าข้าง นี่มาจับหน้าหน้า
เออขยับเลย
พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเนาะ
นี่นี่นี่ดูได้
จับก็จับเหมือนเดิมครับเป็นมัดข้าวต้มแล้วก็จับต้นแขนอย่างนี้ หนึ่ง สอง
อ้า
เออ
โอเคได้โอเค ได้ได้ได้
ขาล็อกสะโพก
ได้
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
อ่าแล้วก็อ่า
โอ้
ใช่
แค่นั้นก็ได้ ท่าจัดกระดูกในท่านอนนอนหงายครับท่าเอวอะครับหงายไปเลย
อ่าเสร็จแล้วสลับข้างเดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนกันแล้ว
พี่บอลชอบพี่บอลชอบ
เอออันนี้ไม่มีคู่เหรอนั่นน่ะคู่ว่างนั่นน่ะ
ไม่มีคู่เลยครับเนี่ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้คู่กับพี่โก้เลยครับ
ตัวใหญ่ พี่มองตัวใหญ่
เสื้ออย่างนี้ก็ไม่มีคู่กันใช่ไหม
ใช่ใช่พอดีพระก็ไม่ทำเพราะว่าติดพระเดี๋ยวบาป
อ๋องั้นก็ได้ครับ
แล้วจับ เข่าล็อกสะโพกไว้ อ่าโยกหนึ่ง สอง
โอ้
แต่มันยกไปเลย
แจ็คมันแข็งแรง
อ่ะโอเคสลับสลับสลับคู่
เสร็จแล้วสลับคู่ครับ
สลับสลับสลับ
เนี่ยพี่บอลบอลมาผมรอมานานแล้ว
สลับคู่สลับคู่นอน อ่าเมื่อกี้เอวน่าจะดังนะไม่ได้ดังไม่ดังทุกท่าก็ได้ทางท่าพม่ากลับบ้าน
อ่าท่าพม่า
อ่ะอันนี้เสื้อสีเงินขึ้นเลยขึ้นเลยตรงนี้ คุณโก้ทำก็ได้ไม่มีคู่
มามามา ขึ้นเลยครับนอนเลย